สวัสดีครับ นี่มารอบเย็นแล้วกัน ก็ตัวนี้เพิ่งเสร็จครับ ก็มารีวิวให้สำหรับคนที่ถามเข้ามา แล้วก็เวลาแจ้งราคาเข้าไปตกใจประมาณว่า อุ้ย ราคาแพงจังอะไรประมาณนี้ คือของดีราคาถูกมันไม่มี ถ้ามัวแต่หาของราคาถูก เมื่อไรจะมีของดีไปใช้ครับ อันนี้ก็มีประมาณนี้จะฝากกลับไป ก็เครื่องตัวนี้ที่เราวิจัยมาใหม่ เป็นบอดี้ของญี่ปุ่น 2 ใบมีดนะครับ แต่ทีนี้ 2 ใบมีดมันขายลำบาก มาเปลี่ยนเป็น 4 ใบมีดนะครับ ตัวแรกของร้านนะครับ 4 ใบมีด 4 ใบมีด ใบ 30 มิลนะครับ 35 ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แค่ 30 เพราะว่ามันขุดลึกได้แค่ 32 4 ใบมีดแบบตัวนอนนะครับ ก็มี modify มาใหม่อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ คือมาฝากบอกถึงคนที่ชอบปรับหน้าแท่นเนี่ย ปรับให้มันรวมๆอ่ะ ให้มันหมุนขึ้นแบบเบาๆอ่ะ ชอบสไตล์เนี้ย อันนี้มาฝากไว้นะครับ เครื่องเวลาจะอัดไม้หนักเนี่ย เครื่องมันพังง่าย เครื่องมันช้ำเลย เละเทะไปหมดเลย เสาก็เสีย หลายๆอย่างเสียไปหมดเลย เพราะว่าผมไม่แนะนำ เดี๋ยวผมจะอัดไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ตัวนี้รู้สึกว่ามันแข็งมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไร รบกวนคนที่เอาไม้มาให้นะ คอมเมนต์บอกด้วยว่าไม้อะไร รู้สึกว่าหนักมากแล้วแข็งมากด้วย เดี๋ยวก็มารีวิวให้ดู ไม้ตัวนี้หนักมาก ประมาณคร่าวๆนะ ประมาณ 40 กิโลครับ ยกจนหลังแอ่นเลยครับตัวนี้ อันนี้จะลองรีวิวให้ดูครับ สังเกตดูเครื่องที่ผมแต่งรอบมาแล้วครับ อันนี้ฝาโครงฝาครอบมีนะ แต่ว่าผมถอดออกก่อน ก็มีอะไรแล้วหลายๆคนถามเข้ามาบ่อยว่าเครื่องไม่มีเอาฝาโครงฝาครอบ แล้วก็มูเลที่ตัวมอเตอร์ก็ 3 นิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าเครื่องที่เราแต่งรอบอะ ขี้เลื่อยมันจะพุงสูงมากเลย มันไม่เหมือนเครื่องเดิมๆที่เราไม่ได้แต่ง ขี้เลื่อยมันเหมือนจะไม่ออกมาเลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวตัวนี้ให้ดูแล้วกัน ไม้หนักมาก หนักจริงๆ แล้วรู้สึกแข็งกระด้างเลย ก็ เสียงเครื่องที่เราทำใบมีดมาใหม่ หัวมีดมาใหม่ มันไม่เหมือนอันเดิมๆ ของมัน อันนี้ก็เสียงลมวืดอะไรประมาณนี้ครับ มาดูชิ้นงานนะครับ ไม้ตัวนี้เสียนเยอะนะ เสียนเยอะมากๆ เลย ไม้ก็ละเอียดเลย ละเอียดมาก สีใบมีดนะครับ สีใบมีด เสียงก็ ไม้แข็งจริงๆ ยอมรับ พอๆ กับไม้สักเลย มันเก่าครับ ไม้มันเก่า นี่รู้สึกมันแข็ง ก็มีประมาณนี้ครับ คือเครื่องอีกนิดนึงครับ เวลาเราจูนรอบลงตัวเนี่ย เหมือนที่เคยบอกว่าปลายคมมีดมันโดนเหนือไม้อะ ยังไงก็เข้า แต่ถ้าเครื่องเราไม่ได้แต่งรอบเนี่ย เวลามีดมันวิ่งมา มันโดนสันมีดปะทะกับไม้อะ เสียงมันจะเหมือนตีไม้ย้อนน่ะ เหมือนมันต่างกัน มันขัดกัน ทีนี้เครื่องที่เราแต่งมาแล้วเนี่ย มันจะยังไงก็ไปได้ ซึบซึบซึบของมันเลย เหมือนจะเบามากอะไรประมาณเนี้ย คือจริงๆ ไม้ตัวนี้มันหนักมากเลยนะ อย่างน้อยนะ อย่างน้อย 35 กิโลถึง 40 กิโล แล้วมันเดินปกติแล้วอะ ปกติแล้วที่รีวิวอะ คือคนที่ตั้งเครื่องไม่เป็น จูนรอบยังไม่เป็น ไม้ประมาณนี้นะครับ สมมุติเฉยๆ นะ ไม้ประมาณเนี้ย ประมาณ 2 คูณ 1 เนี่ยครับ ประมาณ 2 นิ้วคูณ 1 นิ้วเนี่ย ยังต้องดันเลยครับ สังเกตดู ถ้าเครื่องที่เขาจูนไม่ได้นะ หรือเครื่องที่มันไม่ได้จริงๆ เนี่ย เหมือนว่าจะเดินลำบากมาก ต้องดันอ่ะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมไม่ต้องอธิบายหรอก ใครที่ใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่ที่เครื่องที่ว่าซื้อเครื่องมือหนึ่งไปหรือไปตั้งเอง ส่วนมากจะเป็นแบบนี้เลย ดันหนักมากเลย อาการจะประมาณเนี้ย ทีนี้มีหลายๆ คนเห็นเครื่องผมรีวิวครับ เห็นเครื่องผมรีวิวว่าเหมือนจะคล่องแคล่วดีมาก ก็เลยมาถามราคา เจอราคาสูงก็ไปหาซื้อมือหนึ่งอะไรประมาณนี้ ปรากฏว่าซื้อไปใช้แล้วใช้ไม่ดีก็มาโวยวายถึงผมด้วยนะ มีหลายคนนะมาโวยวายถึงผม เครื่องไม่ดี เครื่องไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ดี เขาผลิตมาไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย คือผมพยายามบอกเป็นใจเย็นอ่ะ ค่อยๆ บอกแต่ละคนไป ก็ไม่เคยฟัง เครื่องมันไม่ดีอะไรประมาณนี้ คือเครื่องอ่ะ คนที่เป็น FC ผมตัวจริงเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะรู้เลย <laughs> เครื่องมันไม่ดียังไงเล่า ลูกปืนเขาใส่แค่ตลับเดียว ตีปอกตีอะไร ผมไม่มีตีปอกครับ อัดลูกปืนให้ล้วนๆ เลย เครื่องก็รีวิวให้ดู ไม่เหมือนเจ้าอื่นที่รีวิวไม้เล็กๆ นะ ผมอัดเต็มที่ให้ดูแล้ว อะไรประมาณนี้ สำหรับ FC ที่ติดตามก็ คนที่กำลังเลือกซื้อเครื่องก็ ผมว่าไม่ต้องตัดสินใจมาก คือสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือเก็บเงินครับ เก็บเงินให้ได้ ซื้อร้านผมเนี่ยจบเลย อันนี้ผมแนะนำได้แค่เนี้ย เก็บเงินอย่างเดียว ไม่ต้องคิดว่าไปเทียบ เอ้ย ดีหรือไม่ดี เช็คข้อมูลคนนั้นคนนี้ปวดหัว เช็คดีไหม ไม่ดีไหม ติดปัญหาอะไรไหม หาข้อมูลต่างๆ ไม่ต้องเช็ค ไม่ต้องหาครับ คือหน้าที่คุณน่ะ ถ้าชอบรุ่นนี้นะ รุ่น 12 นิ้วนะ คุณเก็บเงินอย่างเดียว เก็บเงินได้ปุ๊บ ซื้อที่ร้านผม จบแน่นอนครับ ก็แนะนำได้แค่ประมาณนี้ครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ พูดเยอะหน่อย ขอโทษทีครับ ครับ ครับ